สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดทางเรือนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับในช่วงเช้าเราได้ประกอบพิธีบวงสรวงแล้วก็ได้ อาราธนานิมนต์นะครับ ทางด้านของพระพุทธรูปนะครับซึ่งเป็นหลวงพ่อดำนะครับซึ่งเป็นพระประธานองค์ใหญ่ซึ่งสร้างอยู่ด้านหน้าของวัดทางเรือนะครับซึ่งเป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์คู่กับวัดทางเรือมาโดยตลอดนะครับซึ่งพระประธานองค์นี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับถือว่าเป็นพระเสี่ยงทายนะครับซึ่งองค์ขนาดนี้นั้นหลายท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับซึ่งผมลองยกดูแล้วหนักมากครับท่านทั้งหลายหนักมากนะครับแต่ในการที่พระองค์นี้เป็นพระเสี่ยงทายเมื่อเช้านั้นเราได้ทำการเสี่ยงทายเพื่อจะได้ขอบารมีท่านเพื่อจะไปประกอบพิธีบวงสรวงนะครับท่านก็ให้เรายกขึ้นแบบเบาๆนะครับเพื่อไปประดิษฐานบนบัลลังก์ธรรมจักรนะครับเพื่อบวงสรวงบนศาลเพียงตานะครับแต่ในในถ้าเราจะยกเฉยๆนะครับค่อนข้างจะหนักมากขออนุญาตนะครับนี่อยู่ที่ ตันนะครับถ้าท่านทั้งหลายได้ลองมายกจะยกไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะ ไม่ขึ้นนะครับพี่น้องถึงแม้จะองค์ขนาดนี้นะครับแต่ท่านอาจจะยังไม่เคยมาลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวจะหาว่า ผมแกล้งนะครับ ไม่ขึ้นนะครับพี่น้อง ไม่ขึ้นเนี่ย ไม่ขึ้นถ้าขึ้นก็เกือบหลังเสียพ่อแม่พี่น้องแต่ส่วนมากเขาจะมาอธิษฐานกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าขอความสำเร็จในชีวิตหรือว่าขอพึ่งบารมีหลวงพ่อองค์ดำนะครับก็จะยกเบานะครับแต่ผมก็ยังยกไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานจริงๆนะครับครับหนักมากครับพี่น้องครับนี่ผมแข็งแรงนะครับผมสามเก้านะครับไม่ได้อ่อนแอนะครับ ขยับนิดเดียวเองนะครับแต่เมื่อเช้าขอบารมีท่านนะครับพึ่งบารมีหลวงพ่อดำนะครับบอกว่าหลวงพ่อถ้ายกหลวงพ่อขึ้นไปตรงนู้นไม่ได้ผมก็ไม่สามารถจะบวงสรวงได้นะครับขอบารมีท่านท่านก็ให้ยกเบานะครับแต่ยกเมื่อคืนแล้วก็ยกไม่ไปไม่รอดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยหนักหนักจริงครับ จริงครับพี่น้อง หนักมากนะครับแต่ว่าเออด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับก็ให้ ลูกหลานและคนภายในเพจร่ำรวยร่ำรวยนะครับท่านใดอยากเสี่ยงทายขอบารมีก็ลองมาที่วัดทางเรือดูนะครับเผื่อท่านจะอธิษฐานแล้วก็สำเร็จตามความประสงค์นะครับสาธุครับ
แจ้งประจักษ์เจนจบครบทุกทาง อาจพลั้งผิดด้วยประมาทขาดโมหัน ขอครูท่านโปรดอภัยให้เถิดนา ด้วยดวงจิตพร้อมสัจจะและวาจา โปรดเมตตาบารมีสีสุขเลย ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อน ขอย่อกรพระนมก้มเกศา ต่างดอกไม้ธูปเทียนที่เรียนมา ขอบูชาโดยกำหนดตามบทก่อน ทั้งคู่ร้องคู่แรที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั่วทุกทิศได้เมตตามาสั่งสอน อักขระวรรณยุกต์ครบทุกตอน ตามบทกลดีๆที่เรียนมา ครูพิราบพิรอดยอดตำรับ ทั้งคำร้องก่อนครับเพราะหนักหนา ท่านได้สร้างภาพพจน์บทเสภา ขอบูชาพระมุนี ร้อยแปดองค์ ทั้งทางร้องทางแรให้คล่องตัว ทำพิธีโดยท่วนทั่วอย่ารุ่มร้องให้จะแม่นสำคัญเป็นมั่นคง ขอท่านจงรับพานครูที่บูชา ลูกขอบูชาญาณบารมีแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาญาณบารมีพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาญาณบารมี หลวงพ่อองค์ดำประจำแห่งวัดทางเรือแห่งนี้ บูชาญาณบารมีพระประธานพระอุโบสถ บูชาญาณบารมีพระอริยสงฆ์หลวงปู่เปี่ยมประถมนามแห่งวัดทางเรือแห่งนี้ บูชาญาณบารมีหลวงปู่ทวดปุสโรหลวงปู่กระหลงเกี้ยวแก้วหลวงปู่วังท้าวโรพระบูชาญาณบารมีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าความสำเร็จพระศิวนาฏราชพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์พระปู่โหราแม่ยาบุญเรือครูเสนพุ่มศรีครูจำปาสิงโตและแม่สบายแดง เทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทางเรือจังหวัดอ่างทองแห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะประกอบพิธีบวงสรวงขอพระองค์จงประสิทธิประทานพรเนยพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิ